เขาจะเอาเพลงที่2ไปไว้ที่หลังเพราะเขาตื่นเต้นนะฮะแต่เพลงแรกนั่นคือเพลงทหารบกพ่ายรักครับ
อืม ค่ะงั้นก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องทัศน์ค่ะ
เชิญครับ
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป นางฟ้าคงจำแลงมาลอใจพี่จอ แม่นวลละออไฟฝัน ใจ บึงไปถึงที่รักสองเรา ฝากใจรักผูกพัน เพียงหนึ่งเดือนที่เลื่อนจากกันไว้ วัน เจ้ามีคู่มั่นประคอง ในน้องว่ารักทหารทัพบก แล้วมาโกหก จนหัวอกกลัดนอ เจ้า ไม่น่าแช่เชือนเห็นพ้น ระเรือนมีเงินมี ทองแง่งเดียวบ้าง เดียว ไม่เหลียวมา มองเงินเดือนให้น้อง ก็น้อยเต็มที่ ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี ลืมเจ้าลืมรถ EMC ลืมสิบตรี คนนี้เสียแล้วนอนา ลืม ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี ลืมเจ้าลืมรถ GMC ลืมสิบตรี คนนี้เสียแล้วนอนนา ขอบคุณครับจบไปแล้วทหารบกพ่ายรักนะครับผลงานเพลงต่อไปล่องเรือหารักครับ ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสตา เชื่อเถิดนางพี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า ถึงผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกรัน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าใน สาวไม่นำพา วาสนามีน้อยลอยไป ตามเรือ น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกราน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนามีน้อย ลอยไป ตามเรือ ขอบคุณครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมนี่
น้อง
สวัสดีครับ
เรือเป็นที่
สวัสดีค่ะ
ต้องการเห็นเขา
เรือที่
ใช่
บอกว่า
ต้องการใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรือขาดตลาด
อืม
หาซื้อยากนะเรือที่เป็นเรือพลาสติกอะครับ
ใช่ค่ะ
โรงงานที่ผลิตออกมาบอกผลิตไม่ทันด้วย ครับ
อ่ะทีนี้
ครับผม
กลับมาอีกหนึ่งครั้ง
กลับมาอีกหนึ่งครั้งครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ความตื่นเต้นน้อยลงครับแล้วก็ความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับตอนนี้ต้องไปถามคณะกรรมการแต่บังเอิญว่าคณะกรรมการท่านนี้เนี่ยเพิ่งจะได้ฟังน้องเขาครั้งแรกนะครับคุณเสริมเวชช่วงยันยงครับ
ครับ ก็ขอบอกว่าน้องต้นทุนเขาดี ต้นทุนดีนี่หมายถึงว่าเวลาเขาร้องเนี่ยความเป็นธรรมชาติในตัวเขาออกมาได้มากเลยทีเดียว นั่นคือที่เรียกว่า feeling นะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ท่อนที่ขึ้นสูงที่สุดของเพลงนี้ที่บอกว่าไร้คู่เกี่ยวกอดเรือเววาเนี่ยฮะ บางคนเนี่ย เขาเรียกว่า ระดับเสียงมันไม่ค่อยถึงแต่คนนี้เขาร้องได้สบาย พลังเสียงเขาถึง และเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเขาร้องเนี่ยนะหน้าตาเขาแบบไปตามเพลงเลยทีเดียวนะฮะแต่จะขอถามนิดนึงว่า <laughs> อย่างชื่อเล่นเนี่ยที่แรกตอนยังไม่ได้ประกาศเนี่ยจะธรรมรัตน์ก็ไม่ใช่จะทรรัชะอะไรนะชื่อทัศน์นั่นเองนะ
ชื่อทัศน์ครับผม
และชื่อเล่นเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าชื่อเล่นก็คือชื่อเล่นเรียกง่ายๆนะฮะเรียกง่ายๆไม่สะกด ยาก ทัดก็คืออาจจะทัดนัตะกัวทุ่งทัดหูดอกไม้อะไรเงี้ยนี่
ครับผม
ทรรัตน์ธรรมรัตน์ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะฮะแค่นั้นอ่ะ
อันนี้ไม่
เอ๊ะไม่เกี่ยว
ได้เกี่ยวกับคะแนนหรอกแต่กรรมการแนะนำ
กับเสียง ไม่ฮะไม่
กรรมการอึดอัด
ครับดีครับ
ชอบพูด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญคุณอาธรรมรัตน์ค่ะ
อย่าถามชื่อเล่นนะ
ร้อง
อย่าถามชื่อเล่นนะ
จำได้ป่ะล่ะ
จำได้ครับ
ชื่ออะไรชื่อเล่น
อ๋อผมจะจำชื่อจากชื่อจริงอาจารย์
เปล่า
ชื่อเล่นของคุณ
ได้
ชื่อเล่นชื่อเล่น
อาฮะ
อาจารย์ธรรมรัตน์ครับ
ชื่อเล่นชื่อ เรียกยากเขียนยาก
เรียกยากเราก็เลยไม่เรียกกัน
ตอนนี้ปรากฏว่ามาคราวนี้นะฮะร้องดีขึ้นมากเลย ทั้ง แทบจะทุกข้อเลยนะฮะเสียงก็ดีขึ้น แล้วก็ การอริยบทต่างๆบุคลิกก็ดีขึ้น สรุปแล้วคราวนี้ดีนะฮะ ก็ขอให้ชนะนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเดี๋ยวให้พูดถึง เดี๋ยวตอนนี้ต้องโหวตเท่าไหร่ครับเพราะเขาเปลี่ยนเลขแล้ว
เป็น LT 32
เป็น L ใช่
LT 32 ตอนนี้ในฐานะที่คนที่เคยมาประกวดรอบแรกแล้วเนี่ยอยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆที่เคยมาประกวดรอบแรกแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้ารอบว่ากลับ
LT 32 ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มาได้ครับ
ครับผมก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใครที่เคยมาประกวดแล้วอาจจะณช่วงเวลานั้นทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับกลับไปฝึกฝนเอาคำแนะนำจากท่านกรรมการนะครับผมกลับไปฝึกไปฝนกันใหม่แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับเหมือนผมวันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
ละครับขอให้โชคดีนะครับน้องทัศน์ครับ
ค่ะ ค่ะ LT 32นะคะแล้วก็ส่งมาที่
ครับผม
4221788 ที่นี้ให้กำลังใจ ขอกำลังใจให้กำลังใจขอกำลังใจ
ครับ
ครับผม
จากคุณผู้ชมเลยค่ะ
ครับผมถ้าเกิดชอบผมเมตตาผมนะครับผมก็ LT 32นะครับส่งมาเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องทัศน์ครับ
ค่ะขอบคุณน้องทัศน์ค่ะ
ครับ
นะ
ครับ
ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับผู้เข้าประกวดทั้งสองท่านวันนี้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าช่วงหน้า
ต้องนิดหนึ่งท่านคณะกรรมการนะถ้ามาแทนก็ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อสีให้มัน <laughs> คือผมติดใจว่าทำไมแกต้องใส่ให้มันกลมกลืนก็ใส่อย่างอื่นก็ได้เนี่ย
ก็
อ่ะ
คือเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
อ๋อ
ใช่
เมื่อคราวก่อนผมมาร้องแล้วก็มาคู่กับคุณเคนแทนน้องเขาเนี่ย
ท่านน้องเล็ก
ค่ะ
ก็จะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคณะกรรมการใส่เสื้อสีแดงทำไมนักดนตรีซึ่งเล่นดีเป็นพิเศษก็ใส่สีแดง
อ๋อ
ผมก็เลยมีอยู่แล้วอันนี้เวลาผมร้องเพลงคลิปริชาร์ดหรือว่าเพลงไม่กินเส้นอะไรผมก็จะใส่เสื้อตัวนี้อยู่
อ๋อครับ
ครับ
เสื้อนี้50
ผมก็เลยหยิบออกมา
ปีได้ยังเนี่ย
อ๋ออันนี้เพิ่งตัดฮะเพิ่งตัดเมื่อประมาณสัก15 ปีที่แล้วฮะ
แรงอ่ะพี่แรงอ่ะพี่50 ปี แรงมากเลยพี่ไปทะเลาะกันเองนะ
เอาละค่ะ พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาฟังเพลงเพราะๆจากรุ่งเพชรแหลมสิงห์ค่ะ